สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ โอเค มาครับ เราจะมาเล่น Box of Cats กันนะ โดยที่เดี๋ยวจะมีน้องแตงนะครับ แล้วก็จะมีพี่นิวตันนะ เดี๋ยวใครที่เลี้ยงแมวที่บ้านเยอะที่สุดนะครับ ผมมี1ตัวโจโจ้ บ้านคุณมีแมวกี่ตัวกัน
หนูมีสามตัว
คุณมีกี่ตัว
จะเคยมีสามแล้วเหลือหนึ่ง
ไปดาวแมวหมดแล้ว
เออ
หนูมีสาม
วันนั้นคุณมีแมวที่ active เยอะที่สุด คุณได้เริ่มเล่นก่อนนะครับ อ่ะ การ์ดขึ้นมือไป
ทำได้สอง action
อ่าฮะ
เร็วเริ่ม
แมวตัวแรกเล่นฟรีไม่ต้องเสียการ์ด หรือว่าจะเอาแมวจากกล่องก่อนก็ได้นะ
ไอโด
อืม
โอเคเล่นไอโต้เลย
โจโจ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งมา สีเหมือนโจโจ้อะ
มา <laughs> คุณเอาของผมเหรอ
ใช่ส่งแมวมา ไม่ขโมยการ์ดขโมยการ์ดเลือกเลยสุ่มสุ่มเลือกเออ
หยิบเลยดิ เอาใบนี้แหละใบนี้น่าจะดี
ไม่ เสร็จแล้วอันนี้คือ action แรก
อีกหนึ่ง action
อีกหนึ่ง action หนึ่งจะเล่นแมวตัวที่2ก็ได้นะ
อืม
ถ้าเล่นแมวตัวที่2 ก็คือ
ต้องมันต้องจ่ายเงิน
ต้องทิ้งแมว 1ใบ
ไม่อยากเสียเงินใช่ไหมงั้นจั่ว
ใช่จ่ายเงิน
ไม่อยากเสียเงินก็จั่วเออ
เอานี้
โอเค จบ โอเค รอบต่อไป อันนี้เดี๋ยวช่วยผม set up หน่อยนะ รอบหน่อยผมมือเดียว
อืม
โอเค ทีนี้ตาผมมีอยู่3ทางเลือกที่จะเล่นได้ เพราะมี3ใบ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเล่น โด เล่นโดก่อนตัวแรก ผมขอโดคุณคืน คุณมียกเลิกเปล่า มีโนเปล่า
มี
คุณก็ใช้โนก็ได้
เออ
อย่าเยอะ
อย่ายุ่ง
อืม
ทีนี้ผมเหลืออีกนะ แต่ว่า action นี่ไม่นับนะ
อืม
ผมจะใช้ action อันนี้ครับ ขออ้อนแตง
ขอให้ส่งให้เขาใบหนึ่ง
เพราะว่าคุณ
อ้อนอ้อนอ้อนจะไม่เหมือนสุ่มเมื่อกี้นะคะ
เฮ้ย อย่ายุ่งอีกแล้วเหรอ
โอ้
วุ่นวายไม่เข้าเรื่อง
โอ้ my god
แล้วก็ ขอใช้อีกหนึ่ง action หนึ่ง
เหมือนเกมเลย
อะไร
โจมตี มีอย่ายุ่งหรือเปล่า
มันก็จะเกินไป ไม่ม
ทำไมการ์ดในมือเยีอะจัง ทีนี้คุณก็เอาแมวขึ้นมือไป
ไม่ให้เล่น
ใช่ เอาแมวขึ้นมือไป แล้วก็ทีนี้ผมนี้หนึ่ง action ใช่ไหม
หมดแล้ว
action ที่2ผมก็หยิบการ์ดจากตรงกลาง หยิบก่อนนี้แล้วกัน จบ ตาพี่นิวต่อ เปิดตรงกลางให้2ใบ อุ๊ย เอ้า ไม่ ไม่
ส่งแมวมา
ไม่
เราไม่มีแมวส่ง
เอ้ย เดี๋ยวนะ
อืม
อะไรเงี้ย มันต้องเริ่มที่ first player ป่ะ หรือว่า เพราะว่าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าผมส่งให้พี่ใช่ไหม
ใช่ พี่ไม่มีให้ส่งไงแตงก็ไม่มีให้ไป
มันเริ่มที่ใครอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มทีละคนมันเริ่มอ๋อมันเริ่มพร้อมๆกัน
เออมันเริ่มพร้อมกันหมด
ถ้ามันเริ่มพร้อมๆกันก็คือส่งไปแค่
ใช่พี่ต้องส่งของตัวเองออกพี่ไม่มีก็แปลว่าแตงก็ไม่ได้พี่เลยโชคดีได้แมวมาได้แมวมาฟรี
รอบเดียว โอเค ไม่ ได้ไอโดฟรีเลยทีนี้เอาแมวไปเที่ยวไว้ข้างๆก่อนครับ
เออ เออ
พี่ขยับแมวไป
เดี๋ยวขยับให้
แล้วก็ตัวนี้เปิดตัวอันที่สอง
ได้คราวนี้ตาพี่
ทีนี้ ใช้ความสามารถก่อนเลยใช้โดก่อนเลย
เออใช้โดก่อนขโมยการ์ด
คุณจะโดใครผมมีสองใบ
แตงเอามา
<laughs> แบบไม่ต้องคิดเลย <laughs> แตงเอามา
อืม
ทีนี้ก็พี่ก็มีสอง action จะทำอะไรครับ
แรงมาก
อ่า เดี๋ยวลงมาเล่นฟรีเนาะตัวแรกอ่ะ
ไม่อันนี้ตัวที่สองแล้ว
ไม่ดิอันนี้ได้มาไม่นับ
มันคือบ้านแรกไง
เอ้าเหรอ
อัน นี้คือแมวตัวที่หนึ่งไงในบ้านถ้าคุณขยายบ้านคุณต้องเสียหนึ่งใบตรงกลาง
เสียก็ได้อะงั้นคว่ำ
เล่นตัวที่สองแล้วก็มาคว่ำตรงไหนก็ได้หนึ่งอัน
อืม
แล้วก็ใช้ความสามารถของลิชี่เลย
จั่วการ์ดหนึ่งใบจากกองความ
ใช่ ถ้าเกิดว่าจั่วแล้วเจอแมวไปเที่ยวต้องบอกเลยนะ
เออเออรู้แล้วแต่ไม่ได้เจอแมวไปเที่ยวไง
โอเคทีนี้ทำอะไรต่ออันนั้น action แรกเหลืออีกหนึ่ง action
ก็จั่ว จั่วหรือใช้การ์ด action ไม่ใช่หรอ
ใช่จะเอาไม่ถึงเอาจากกองกลางไหมหรือว่าจะเล่นแมวอีกตัวหนึ่ง
กำลังคิดอยู่ อ่ะใช้แมวอีกตัวหนึ่ง
แมวอีกตัวหนึ่งคือ
ก็จ่ายการ์ด
ชื่ออะไร
ชื่อลูกพี่
ลูกพี่ตรงนี้ต้องจ่ายการ์ดสองใบ ทิ้งลงตรงกลาง กองกลางที่ น้อยที่สุดไม่กองนี้ก็กองนี้กองละหนึ่งใบ ทีนี้ตาแตง
อืม
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ
โดอีกรอบ
มาอีกแล้ว
อีโดฆ่าไม่ตาย
ใช้พลังเลย
ขโมยการ์ดจากมือตอนนี้
ก็คือถ้าของพี่นิวคือหนูก็ไม่มีตัวเลือกตอนนี้ก็ได้อย่างนั้นเพราะมันไม่ติดเลือก
เออใช่ถ้าเอาของพี่ไม่มีตัวเลือกเลยพี่มีดีไม่ดีก็ต้องเอา
ไม่ แล้วไงต่ออันนี้คือ action แรก action ที่สองทำอะไรครับ
จะจั่วหรือจะเล่นแมวอีกตัว อืม
คุณไม่มีแมวเหรอ
เหลือหนึ่งไม่มีแล้วหมดแมวหมด
เขาส่งแมวมาให้พี่เออ
แมวไปเที่ยวไง
เอาเนี่ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจบเทิร์น
โอเคเปิดให้หน่อยครับสองใบตรงกลาง
อ่าได้
เดี๋ยวผมขอ ทำอะไรดีเนาะ
แตงโดนพี่วางยา
อันนี้ดีกว่า เอากองกลางมากองนี้
ไม่แต่ตาหน้าแตงจะได้แล้วนะ นึกออกปะ แตงเอาเลือกกองให้ถูกนะแตง
โอเค อันนี้การ์ดในมือผม เล่นอะไรดี อุ๊ย โอ้
ถ้างั้นพี่เสริมเลยนะพี่เสริมเลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม
ผมเล่นอันนี้ เล่นกีกี้
อืม
ตัวแรกเล่นฟรีนะเลือกหนึ่ง
อืม
กล่องหยิบการ์ดสองใบล่าสุด
สองใบล่าสุดที่เพิ่งเติมคืออันนี้
ทีนี้
อืม
อันนี้คือ อันนี้คือ action แรก
หนึ่ง action หนึ่งใช่เหลืออีกหนึ่ง action ยูจะทำอะไร พี่เติมการแล้วนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้หยิบจากตรงกลางปะอันนั้นคือ action หนึ่งปะอ๋อเมื่อกี้ผมไม่มีการ์ดไงผมหยิบ
อ่ะงั้นหยิบใช่ครบแล้ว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 
อันนี้ action หนึ่งอันนี้ action สองก็คือจบแล้ว
อ่ะเติมการ์ดก่อน
แล้วก็ เติม2ใบ
โอ้โหน่า
แล้วก็เติมไป 2ใบ
เอามากอืม
นี่ตาพี่นิวต่อ ใช้ action เลยแมว3ตัวใช้จากซ้ายไปขวา
ขโมยการ์ด
โดใคร
ขโมยการ์ดจี
เฮ้ยพวกคุณนี่โจมตีกันรัวๆโอ้ยของดีด้วยจริงๆผมน่าจะใช้ก่อน
แล้วก็
อ้าว
อ่ะอย่าพึ่ง
แมวหนู
อ่ะอ่ะให้เรียงไปอยู่ซ้ายอ่ะถูก
ซ้ายไปขวา
ใช้
แล้วก็แมวอ้อน
เออส่งมาให้พี่อีกใบหนึ่ง
ใช้ใส่ผมเลยใช้อันนี้ให้เสร็จก่อนไหมความสามารถให้เสร็จก่อนไหม
อ่ะได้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 อ่ะอันนี้เดี๋ยวรอใช้อ่ะ
ซ้ายไปขวาให้เสร็จก่อน
จั่วการ์ดหนึ่งใบจากกองคว่ำอ่ะจั่วมาละอ่ะ
แล้วก็
เสร็จแล้ว
ลูกพี่เอาไว้ป้องกันได้ด้วยปุ๊กกุ๊กกี้ไม่ทำอะไร
ก็ยังไม่มีใครโจมตีอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เออ
แล้วก็เมื่อกี้จะใช้อ้อนใช่ไหม
ใช้อ้อนใช้อ้อน
ใช้อ้อนนี่คือผมต้องเลือกให้ใช่ไหม
ใช่ถ้าใช้อ้อนคนนั้นมีสิทธิ์เลือกให้อะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นพวกขโมยการ์ดหรือสุ่มอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเป็นคนเลือกเอง
อันนี้คือแค่เฟสแมว
อืม
นี่ ต่อมี2 action ที่ทำได้
แล้ว
คุณจะทำอะไรครับ
อืมอืมอืม เอาอันนี้ดีกว่าอืม
1 action
ครบละโอ้ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้ลงแมวเลยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดดิเมื่อกี้คือ1
อุ้ย
action
เออโทษอืม
ใช่ไหม คุณก็เห็นแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีแมวไปเที่ยว
<laughs>
อันนี้ action ที่2คุณจะทำอะไร
ก็ลงแมวเพิ่มก็ได้ ลงอันนี้ ความสามารถมันคืออะไรนะ
ทีนี้คุณอันเนี้ยถ้าทิ้งตัว
ที่ต้องจ่าย
ที่4ก็คือ1 2 3ต้องทิ้งเพราะคว่ำการ์ด3 ใบ
สาม ใช่ใช่
คว่ำลงตรงกลาง
ของดีๆทั้งนั้น
ทีนี้ก็
ขำอะไรแตง
ยังไงนะเอ้ยความสามารถอ่ะมันวางปุ๊บแล้วใช้ได้เลยไม่ใช่เหรอ ขออ่านหน่อยนะ
ใช่แล้วกำลังถามอยู่ว่าจะใช้ยังไงอันเนี้ย
ทิ้งการ์ด1ใบสลับกับแมวบ้านคนอื่น1ตัว อ่านแป๊บไม่เคยเล่นตัวนี้
อุ้ย
เฮ้ยโทษ
อุ้ยมือถือเป็นรอยปะเนี่ย
โอเค3 2 1โอเคเปล่า
อืมไปก่อนไปก่อนยังไม่เจอ
โอเค 3 2 1โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวหนานี้นะเขาบอกผู้เล่นสามารถทิ้งการ์ด1ใบให้หนานี้ไปสลับที่กับแมวในบ้านคนอื่น1ตัวและใช้ความสามารถของแมวที่มาใหม่ได้ทันทีอ๋อโอเคคือถ้าพี่เล่นตัวนั้นใช่ไหม พี่สามารถทิ้งการ์ดได้1ใบแล้วพอพี่ทิ้งการ์ด1ใบปุ๊บพี่เอาตัวเนี้ยสลับกับแมวบ้านใครก็ได้แล้วพอเอาไปเสร็จอะใช้ความสามารถได้เลย1ครั้ง
ทิ้งการ์ดทิ้งการ์ดให้ใครก่อนแป๊บหนึ่ง
แมวไหลแมวไหล หนึ่งใบผมว่าทิ้งลงกองทิ้งเลยนะ
ทิ้งไปเลยถูกปะ
เพราะเขาใช้คำว่าทิ้งหนึ่งใบใช่เขาไม่ได้บอกว่าทิ้งลงกองกลาง แล้วพี่จะสลับกับใครสลับกับแมวใคร
เอานานี้ไปสลับเหรอ
ใช่ ดูให้ดีนะตัวนี้1คะแนนนะตัวนั้น2คะแนนเท่ากันนะ สลับกับโด
แล้วก็ใช้ความสามารถดู
แล้วก็ใจสามารถของโดเลย
ขโมยการ์ดขโมยการ์ด อืม
แต่กูเกี่ยวอะไรด้วยวะ
เอามาใบหนึ่ง
<laughs> ผมเกี่ยวอะไรด้วย
ไหน ไหน
ไม่ <laughs> อ่ะทีนี้จบแล้ว ครบ2 action นะทีนี้ใบ
ต่อมาแจ
ยังไม่ต้องเปิดเพราะว่ามันเต็มอยู่
เออ เออ
ใช่ไหมตาแตง
ใช่ยังไม่ต้องเปิด
หนูเล่นได้ไหม
เล่นได้ มันมาถึงมันเริ่มเลยจะทิ้งเปล่า ถ้าทิ้งการ์ดหนึ่งใบสามารถสลับกับตัวไหนก็ได้ไปสลับกับริชชี่ไง3แต้มเลยนะ
ผมไม่ทิ้งอยู่แล้ว
เสียมก่อน
ผมไม่ทิ้งอะไรหรอก
เฮ้ยหนานี้นี่มันน่ากลัวนะเนี่ย
แต่มันต้องทิ้งการ์ดก่อนหนึ่งใบไง
ทิ้งหน้านี้
เอาทิ้งหนานี้เพื่อใช้ความสามารถหนานี้
ใช่ เออ
เอาโดมา
เออเอาโดคืนไปใช่ไหม
คุณรักโดมากนะ
ชอบมาเอาโด
แล้วพี่ก็ต้องเก็บไว้เหมือนเดิม
แล้วคุณจะโดใคร คุณจะโดการ์ดใคร
โอ้ยพี่เนียว มา
เอาตัวไหนอ่ะ
ขโมยการ์ดจากมือคุณมีกี่ใบในมือคุณอีเดอ
มีใบเดียว <laughs>
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว
นั่นไงแตงเห็นไหม
ทีนี้คุณมี2 action คุณจะทำอะไร
วาง
วางตัวนี้วางการ์ดทิ้งการ์ดหนึ่งใบลงกองนี้
เออ
เอาหางไป
เออ
แล้วก็
คว่ำคว่ำ
เออ
อันนั้นถือเป็น1 action เหลืออีก1 action
วางนี้
ไม่วางด้านนี้ช่วยจัดวางเขาใช้อีกตัวแล้วก็ต้องตะวางอีก
แล้วหนูต้องจ่ายเงินไหม
ตัวนั้น
จ่ายอีก
ไม่นับเป็นแมวนะ
เอาเหรอ
น่าจะไม่นับเป็นแมวเพราะมันคือบ้านหลังเดียวกัน
นับเป็น action ไหม
อ๋อ
มันนับเป็น1 action
อ่างั้นครบ
จั่วไหม
ใช่ไหมขออ่านก่อนอีกรอบหนึ่ง
โอ้
เหลือ
อยู่ไหนวะ
ย
จั่วเหลือจั่ว
หัวมะลิกับหางมะลิ
อ่าทวน
อ๋อเลี้ยงเติมส่วนหางจากในมือได้ฟรี1ใบ
ใช่เติมได้ฟรีแต่ถือว่าไม่นับ action
ไม่นับว่าเป็น action อ๋อ
ใช่
คือถ้าเราเลี้ยงหางเลี้ยงหัวเราเติมไปอ่ะไม่นับเลยนะ
ใช่ก็ถึง turn ถัดมาเราเติมหรือเรามี action เหลือเราก็เติมได้
ก็มี action หนึ่งลิงก์นี้ action สองคือทิ้งการ์ดครบแล้ว
ครบแล้วอ่างั้นครบแล้ว
โอเคนับเป็น1ตัว
จั่วได้ไหม
ไม่ได้แล้วดิ
ไม่อันนี้เขาเพิ่งจะ1 action เอง
เอาเหรอ
ก็เอาอีโดขึ้นมาหนึ่ง
เมื่อกี้ตอนเอาโดขึ้นมามันเป็นความสามารถของแมว
ทิ้งการ์ด
มันความสามารถแมวไม่นับ
มันไม่ใช่ action
อ๋อ
ไม่นับ
นี่เท่ากับว่า you เพิ่งจะเล่นไปแค่1 action คือการลงหัวแล้วหางมันลงฟรี ทีนี้คุณมี1 action คุณจะเล่นแมวอีก1ตัวเพิ่มอีก1บ้าน
ทับไปเลย
อันนี้เป็น action เหมือนกันอันนี้เป็น
ครับใคร
action ยังไม่นับเป็นเอ้ยเขาเรียกอะไรมันเป็นการ action คุณจะทับใคร
พี่คือใคร หนูอ่านได้ไหม
กิกี้ไงเอาการ์ดจากตรงกองกลาง
อืมไม่ให้เอาการ์ดเพิ่ม
2 ใบ
ให้
คือถ้าเราทับคนอื่นก็คือไม่ให้เขาใช้ความสามารถหรือว่าทับตัวเองเพื่อไม่ให้โดนหมุนก็ได้
หาตัวตึงๆสักตัว
ตัวตึงๆก็โดไง โดอะตึงสุดละ
ทับอีโดไปเลย
<laughs> ทีนี้คุณมี1 action คุณจะทำอะไร คุณจะ ลงแมวอีก1ตัวหรือว่าคุณจะจั่วการ์ดจากตรงกลาง ถ้าลงแมวอีกหนึ่งตัวต้องเสียการ์ด2ใบ
หนูทิ้งอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้ทิ้งคือลงอันเนี้ย
มันคือเล่นแมวไง
เอ้ยไม่ใช่ก็คือเล่นตัวนี้
ใช่ใช่แล้วก็ทิ้งการ์ด 2ใบ
ได้แล้วก็ทิ้งการ์ดสองใบไปใส่กองที่น้อยที่สุด
ไม่เอาลงกิกกี้
เอ้า
อืม
กิกกี
<laughs> ทีนี้ทิ้ง2ใบลงตรงกลางจ้า
้ ก็หมดดิ
หมดก็หมดพี่ก็หมด
ใช้ความสามารถแมวก่อน เอาวาง 2
เลือกหนึ่งกล่องหยิบสองใบล่าสุด
อันไหนล่าสุด
มันต้องขยายบ้านก่อนป่าวะ
เออขยายบ้านก่อนดีลงแมวอ่ะแล้วค่อยไปจั่ว
สองใบ
ทีนี้ทิ้งวาง2 ใบ
ทิ้งไปเลย
ก็ลงกองไหนก็ได้เพราะมัน3เท่ากันลงกองละ1
ไม่เออ
แล้วหนูก็ได้จั่ว
ได้จั่ว2ใบบนสุด
บนสุด
เออ
ของกองไหนก็ได้
ใช่
ฉันน่ะเป็นคนวางเองแต่ฉันก็จำไม่ได้แล้ว
<laughs>
เอาเนี้ยแหละสองใบบนสุด
โอเค จบ ตามผมหยิบ2ใบล่าสุด เดี๋ยวขอดูก่อนนี่คืออะไรอ่ะ โอ้หนานี้ หนานี้เอา2โอ้ยต้องเอา2อันนี้ดีกว่า2อันนี้นะอันนี้ความสามารถแมวนะ แล้วก็ ผมมี2 action เดี๋ยวผมขอลงหัว ก่อน อันนี้คืออีก action หนึ่ง แล้วก็ ทิ้ง1ใบเพราะว่าตัวนี้ ทิ้งของนี้ แล้วก็ผมลงหางได้ฟรี แล้วเหลืออีก1 action เหลืออีก1 action ทำอะไรดีเอาผมเล่นการ์ดนี้ก่อนเอากล่องทับไว้ก่อน จะได้ไม่หนีไปไหน อีก1 action ผมหยิบกองนี้แล้วกันมีทั้ง4ใบ อ่ะจบละ
อ่ะ พร้อมแล้วนะ
ทีนี้ก็เปิดต่อ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว นี่แมวไปเที่ยว
แงวหนึ่ง
แมวไปเที่ยวมา
อ่ะไปเที่ยว
เปิดไว้ก่อนเลย2ใบ
อืม
ทีนี้เราต้องหมุนการละหมุนส่งไปทางซ้าย
เออ เอาตัวล่าสุดป่ะนะ ถ้าจำไม่ผิด
ตัวไหนก็ได้ ตัวไหนก็ได้เลือก1ตัว โอเคเอาเลยครับ ให้คุณเลือกแมว1ตัวที่เลี้ยงไว้ในบ้านตนเองส่งให้คนทางซ้ายผมเลือกกิกกี้แล้วกัน พี่ส่ง1ตัวให้เขา
อืม ต้องส่งหนึ่งตัวให้เจ
แต่ต้องส่ง 1ตัวมาให้พี่
เอานี้ไปได้ไหม
ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันคือการส่งพร้อมๆกันแ
นะ
เออ
ตงยังไม่ได้ใบนั้นมาตอนที่เลือกส่งให้พี่
ใช่ แต่ต้องเลือกจากสามอืม
ยังไงหนูก็ไม่ให้โด
อ่ะ
เอพี่
อยู่แล้ว
โดละเดี๋ยวโดจะโดนตบขึ้นมือ อ่ะทีนี้ตาคุณต่อ นี่เราเจอแมวไปเที่ยวกี่ใบละ2ใบนะเหลืออีก2ใบจบเกม
อ่ะพี่ก็ต้อง action ก็ต้องไม่มีการเลย
ทำก่อนเลยซ้ายไปขวาตัวนี้ทำไม่ได้
ทำก่อน ไม่ได้
เริ่มจากลิชชี่
จั่วการ์ดหนึ่งใบจากกองคว่ำ
ต่อเลยจ้าแล้วก็หยิบ2ใบบนสุด
เสร็จแล้วยกเลิกยังไม่มีใครทำอะไร
อันนี้คือทำไมมันมีแค่1ใบอ่ะ
อ่ะ ยังไม่ได้เติมครบนี่
ต้องเติมหงายปะมันต้องมี2ใบปะ
แต่อันนี้มันเป็นความตอนที่คนเปย์
เอาเหรอ
มันก็ไม่ต้องเติมดิ
งงว่ะ อ่ะ
ไม่รู้อ่ะก็ให้มันครบสองใบ ใช่ไหม
น่าจะใช่
ต้องเปิดอีกอันไหมอ่ะถ้างั้น
ขอโทษขอโทษผู้สร้างเกมด้วย
ถ้ามันเข้าใจผิดตรงไหนมาแก้ไขให้เลยนะครับ
ตู้
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยเปิดกองกลาง3กองกองละ2ใบนะมันคือการเติมใช่ป่ะ
เอองั้นก็ต้องเติมดิเพราะตอนแรกมันเหลือการ์ดคว่ำใบเดียวเพราะหยิบไปแค่สองใบไง
ก็คือทุกครั้ง เนี่ย เนี่ยช่วงเติมการ์ดเขาบอกว่าเปิดการ์ดกองจั่วเติมกล่องแมวจรที่ว่างอยู่ให้มีกล่องละ2ใบทั้ง3กล่อง โอเคเพราะเมื่อกี้ มันว่างอยู่ใบเดียวก็คือเติมแค่ใบเดียว
งั้นก็ถูกแล้วให้มันมีอย่างละสอง
โอเคพี่นิวบอกนะว่าถูกแล้วพี่นิวบอกนะโอเค
เออ คราวนี้เสร็จ เมื่อกี้ใช้ความสามารถน้องเอออันนี้ก็ไม่ยุ่งอ่ะคราวนี้ต้อง
อ่ะ จั่วไปแล้ว แล้วก็ไปที่กิกกี้เลย
กีกี้ก็คือเลือกหนึ่งกองสองใบล่าสุดก็อันนี้ดิ
อ่ะโอเค
ไม่อันไหนก็ได้แต่เลือกได้แค่สองใบเดี๋ยวดูก่อน
อือฮึ อือฮึ
เอาอันนี้ดีกว่า
มันเห็นแค่ 2ใบบนนะ2ใบบนคือ
อย่างเช่น ใช่ใช่ได้แค่สองใบเอาอันไหนดีอะ สองใบนี้หรือสองใบนี้
นี่มีโจมตีนะอันนี้ดีแมวดี
เออเออเออนี่นี่ นี่ก็ได้
โจมตีกล่องตัวเองก็ได้นะ
อืมใช่
ให้กล่องหลุด
แล้วก็
ทีนี้คุณมี 2 action
อ่ะแล้วถ้าพี่โจมตีกล่องนี้เลยพี่ใช้โด้เลยก็ได้ดิ โจมตีมันออกอ่ะ
มันต้องรอรอบหน้าแมวมันจะใช้ความสามารถตอนที่เราเริ่ม
อ๋อ เริ่มต้นอ่ะ
ใช่เริ่มจากซ้ายไปขวาด้วย หรือจะโจมตีแมวคนอื่นก็ได้ให้เอาขึ้นมือเลยเงี้ยถ้าโจมตีผมผมก็ต้องเอากิกกี้ขึ้นมือหรือว่า
เออ
โจมตีพวกนั้นก็ได้
นี่โจมตีนี่ก็ต้องเอาขึ้นทั้งสองตัวป่ะ
เอาขึ้นทั้งหัวทั้งหางเลย ใช่
โจมตี
ร้าย
<laughs> ไม่
เอากลับขึ้นไป
ไม่ก็คือพี่
คุณมีอย่ายุ่งเปล่า
ก็พี่นั่นแหละไปแนะนำเขาแบบนั้น
โจมตีและแมวหนึ่งตัวขึ้นมือเจ้าของ
ไม่มี
แล้วพี่ยังเหลือ action อะไรอีกอ่ะเหลืออีกเอาการ์ดโดยปกติ
คุณยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณยังใช้ไปแค่หนึ่งเอ้ยคุณยังไม่ได้ใช้ action เลยนี่ เมื่อกี้คุณหยิบฟรีด้วยนี่ คุณยังเหลือ2 action เต็มๆเลย
ใช่ โอ้โหทำไมมันปังปุริเย่ขนาดนี้เนี่ย
<laughs> รอบทดสอบนี่คือ
อืม
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ฉันรอเล่นนานมาก
รอบนี้โหดมาก
งั้นก็เอองั้นก็เอาหยิบมากองหนึ่งใช่ไหม
หยิบไปทั้งกองเลย1 action
แล้วพี่ก็ต้องเติม
เติมอีกบ้านหนึ่งก็ได้นะลงแมวเพิ่มอีกบ้านหนึ่ง
ไม่รู้ต้องเติมการ์ดตรงนี้ด้วยไง
เดี๋ยวเล่นให้เสร็จก่อนเล่นให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งเปิดเพราะเดี๋ยวเปิดเจอแมวไปเที่ยวอีก
เอาเล่นให้เสร็จก่อน ทำอะไรอ่ะ
ก็จะเล่นแมวหรือว่าจะเอาอีกก็ได้นะ
เล่นแมวก็ได้อ่ะ
มันถือได้แค่9ใบในมือนะ
รู้แล้วแล้วพี่ต้องอันนี้รอบนี้ต้องกี่
อ่ะ 1 2 3 4ต้องทิ้ง4ใบลงตรงกลาง
คว่ำ
คว่ำ4ใบ อ่ะโอเค ตาแตง
อ่ะมันใช้ความสามารถได้ด้วย
อ่ะใช้ความสามารถด้วยทำอะไรได้อีก
อ๋อผมจะได้เล่นไหม
สุ่มสุ่มสุ่มแตงทิ้งใบหนึ่งเอามาเอามาให้พี่สุ่ม
เอามา เอามา
อันนี้ทิ้ง
ทิ้งไปเลยคว่ำไปเลย
ไหน
อืม
อ่ะเปิดด้วย
โอ้ยแรง
<laughs> เปิดโชว์ด้วย
เออก็ต้องเปิดโชว์แบบนี้แหละ
หมดยัง
หมดแล้วแตงเริ่มได้เลยใช้คองฟามาโด
เอามา เอามา
<laughs> โอ้ย อย่ายุ่ง
มา อ้าว
อันนี้พูดเองเฉยๆว่าอย่ายุ่ง
อ๋อ ให้ผมเป็นคนเลือกนี่
อ้าวเหรอ เขาเรียกว่าอะไร
ใช่
เอามาให้ผมเลือก
ไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ก็คือต้องแผ่ให้เขาเลือก
เออ
มา
จุจี้
เออ
โอ้ย ไม่เห็นอยากได้เลย อ้าวต่อไปสลับทิ้งการ์ดหนึ่งใบสลับกับแมวบ้านคนอื่นหนึ่งตัว
สลับเปล่า
ทิ้งการ์ดแล้วสลับ
สลับดิ สลับดิ
สลับกับใคร
เอามา
เอาตัวไหนอ่ะ
เนี่ยตัวนั้น4 คะแนนนะ4คะแนน
เอาอี
เอาลิจี้
ไอตัวนั้นคือใครอะ
อันนั้นคือน้องซ่า
มันทำอะไรอะ
สุ่มทิ้งการ์ดคนอื่นหนึ่งใบ
เออไม่เอา
เอาลิชชี่ดิถ้างั้น3คะแนนไม่ก็ลูกพี่แต่ว่าจริงๆลูกพี่ใช้ความสามารถได้นะลูกพี่ก็แค่ปุ๊บ
ทำไมถึงต้องเอาลิชชี่
พี่ไม่ต้องยอมก็ได้นะพี่นิว มันกางความสามารถแมวได้นะลูกพี่อ่ะ
อืม ก็กำลังคิดอยู่เนี่ยเขาจะเอาตัวไหนถ้าเขาเอาตัว
ถ้างั้นก็เอาของเธอ
โอเค
ไอ้แหละ
ไป
<laughs> กิกกี
ก็นำมา
้ เอาต่อ
เราก็ใช้ความสามารถของกิกกี้เลย
วางกิกกี้หยิบการ์ดสองใบล่าสุด
อันไหนก็ได้หยิบไปได้แค่สองใบเออเอาเธอเอากองนั้นใช่ไหมอ่ะพี่เติม
สองใบ
อ่า
แล้วนะ
action
เอ้ยอย่าเพิ่งเติม
พี่เจ
เห็นอีกแล้วเห็นไหมผมเห็นอีกแล้ว
พี่เจหนูใช้ action ได้ไหม
ฮะ
ได้
ก็คือหนูวาง
ได้ยังไม่ได้ใช้เลยไง
ถ้า action ได้ action ใช้ได้เลย
แม่เอาหนูวางการ์ดนี้หนูต้องจ่ายกี่ใบนะ
สอง
เอาวางอีกคนนี้ไปก่อน
ใช่ พี่เข้าใจใช่ไหมว่าอย่าเพิ่งเปิดพอพี่เปิดปุ๊บผมอ่ะจะเห็นแล้วแล้วผมก็จะป้องกันแมวตัวเองเพราะผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไง
อืม
เดี๋ยวผมกำลังคิดผมจะทำยังไง
เอาเป็นว่าเติมการ์ดหลังจากเขาเล่นเสร็จหมดแล้วอืมโอเค
ใช่
หนูทิ้งหนู
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่ากฎเป็นยังไงแต่ว่ามัน make sense
จ่ายเงินหนูจ่ายเงินจ่ายตรงไหน
ก็นั่นแหละ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นจ่ายตรงนี้จ่ายลงตรงนี้
ลงกองตรงนี้ ใช่แล้วบางทีมันยังไม่ต้องเปิดด้วยเพราะว่าก็ต้องทิ้งลงมา
เออ
อันนี้คือจบสอง action แล้ว
เนี่ยก็ยังไม่ถึงเวลาเนี่ย
จบสอง action แล้วใช่ไหม
ใช่
เอ้ยแล้วช่องไหนพี่เล่น
ก็เป็นเจแล้ว
อ่า
จบสองแล้วเหรอวะเมื่อกี้ทำอะไรบ้าง
ก็เอาอีกี้มาไง
อย่าเพิ่งค่อย
แต่กี้มามันเป็นความสามารถของไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
อีกี้นะ
ถ้างั้นหนูก็จั่วไป
จั่วเออ
อันนี้
เออการ์ดในมือห้ามเกิน
อืม ใช่ป่ะเพราะมันเป็นความสามารถของตอนสลับ
ใช่ ใช่เป็นความสามารถ
โอเค
ของน้อง
ใช่ป่าวะเออน่าใช่แหละ สรุปเล่นเป็น3 action แล้ว
แล้วเขาก็เล่นแมวตัวนี้ก็ครบแล้วนี่ไงตอนเนี้ย
โอเคอ่ะ whatever เปิดต่อเลย
เปิดแล้วนะ
อืม
แตงแตงแตงตัวที่สาม
เอาไป
มาแล้ว
คุณอย่าเพิ่งหยิบก่อนคุณวางไว้ตรงกลางก่อนแล้วคุณวางไว้ตรงกลางก่อนแล้วค่อยหยิบ
ไม่ต้องเลือก
จะได้ไม่งง
นี่
คุณหยิบมาหนึ่งให้ตัวให้ผมอย่าเอาตัวนี้มาวางใกล้ๆเดี๋ยวเขางง
หยิบไปให้เขาตัวนึง
หยิบมาตัวหนึ่ง
ก็เอาไปสิเอาไป
ก็สลับตัว
โอเค
เพราะยังไงก็ได้อีกี้กิกกี้กิก
อ่ะ
เอาไป
เอามา
กี้
ทีนี้ตาผมนะ
เออ
ตาผมเริ่มใช้ความสามารถแมวก่อน
พี่เติมการแล้วนะ
เติมก่อน thank you
อุ้ย
อุ้ยของดีเอานี้ดีกว่า
ใช่ จั่วใช้ไปหนึ่งอ่ะ
อันนี้นะ ใช้1 action แล้วเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวอันนี้ค่อยเติม
action อันนี้ความสามารถกิกกี้
เออ
ยังไม่นับเป็น action ทีนี้ผมมี2 action ที่เหลือยังเล่นได้อยู่ อุ้ยทำอะไรดีอ่ะ ขอดูการ์ดก่อนนะ ใช้กิกกี้อีก1ตัวก็ได้นะเอาจริง
เอาลงดิลงกิกกี้ดิเสียสองใบ
ๆผม อุ้ยไม่เอาดีกว่าผม action แรกผมจั่ว2 ใบนี้
อืม
แล้วก็ action ที่ 2ผมวาง
แล้วก็ทำอะไร เออ
นี่
ก็ต้องจ่ายสอง
วางริชชี่ จ่าย2
จ่ายมา
จ่ายลงนี้1แล้วก็ตรงนี้อีก1แล้วก็ ความสามารถใช่ไหมจั่ว1ใบจากกองคว่ำ
อืม
ปั๊บ อุ๊ยดีจัง ทีนี้ผมใช้อีก ผมใช้แมวอ้อน ใช้แมวอ้อนกับ
แตง
แตง ขอหน่อย1ใบ
อ่า
อ่ะงั้นครบยังครบยังพี่จะได้เติมการ์ดอ่ะ
ขออะไรก็ได้ 1ใบ ยัง ใจเย็น ขอ1ใบจ้า
เอาอะไรให้เขาเออ
ไป
โอเค แล้วก็ขอ ใช้ขนมแมวเลีย กับกิกี้ใช้ขนมแมวเลียกิกี้นะ
อีก เอาไปอีก
เพื่อหยิบตรงนี้2ใบ
อืม
แล้วก็ จบรอบ
เติมการ์ดแล้วนะ
ใช่เติมตรงนี้2เติมหงายเลยหงาย2หงาย1หงาย1โอเค
วิ
อุ้ย
ตัวตึง
เอ็ดดี้กับลูกพี่โอ้เหมือนรู้สึกว่าการ์ดแรงๆอยู่ใต้กองกันเลย
อยู่ใต้ใต้
ตาพี่นิวต่อ แต่ว่าผมว่าแมวไปเที่ยวใกล้ละตัวสุดท้าย พี่นิวทำอะไรครับใช้ความสามารถก่อนซ้ายไปขวาเริ่มจากดิชี่จั่วก่อน1ใบ อาจจะจบเลยก็ได้
อ้า นับแต้ม
<laughs> แมวไปเที่ยวตัวที่ 4ก็คือตัวที่4นี่ไม่ต้องสลับแล้วนับแต้มเลย
เออไปเที่ยวครบแล้ว ใช่เหมือนเป็นตัวเปิดจบเกมอ่ะปิดเอ็นเกมอ่ะ
ใช่ ผมมีแค่
นับแต้ม
<laughs> 6ผมมีแค่9แต้มเอง
หก อันนี้บวกสองเป็นห้า
อันนี้คือ5 7 8
หกเจ็ดแปด
พี่นิวมีแมวครบ5ตัวเปล่า
10มี
เขาบอกถ้าคุณมี5ตัวที่ไม่เหมือนกันอ่ะได้อีก3 คะแนนนะ
ใช่ ใช่นี่ไม่ซ้ำกันเลย อ่ะอันนี้10 ก่อน
4 7 10 14 14 บวก3เป็น 17พี่นิวผู้ชนะ
14 บวก 3 เย้
เก่งมากครับ ก็
เป็นเกมที่เล่นแล้ว
เป็นไงอ่ะ
<laughs> ไม่
เป็นหัวไหม
มันรายละเอียดเยอะแต่ถ้าเล่นหลายๆรอบแล้วน่าจะสนุกคงจะแบบ
มัน เหมือนจะง่ายนะคือตอนแรกเราเข้าใจว่าเออก็คือการ์ดแมวหยิบไปหยิบมามันเหมือนจะง่ายแต่ว่าจริงๆมันก็มีความ
อืม
detail
อืม
แล้วการ์ดทุกใบก็มีความสามารถอีก
ถูกก็ต้องใช้ความจำ
นะครับคือตอนเนี้ย น้องแตงคือเล่นแล้วก็ต้องแบบ search Google ไปด้วย
ผมง ง
ว่ามันเล่นยังไง
ผมงงผมก็เลยแพ้
โอเค ไปละถ้างั้นบ๊ายบาย
บาย
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน